เอาพร้อมแล้วไปเลยครับ
สวัสดีนะครับ สหาย Family ทุกท่าน วันนี้เราจะไปจอมป่า เราจะไปจอมป่าที่บ่อในหนึ่งครับ วันนี้จะเปิดเหมาวัน หลังจากที่ปิด ปรับปรุงขอบบ่อไป ร่วมๆเกือบสองเดือนครับ จาก อี พี ก่อนหน้านี้ที่เราเคยไป ทำซาซิมิปลานิลกินกัน แล้วก็แมตช์นี้จะเป็น แมตช์พิเศษนะครับ เพราะว่า จะเป็นแมตช์เปิดล่นตี้เป็นแมตช์สุดท้ายละ ครั้งต่อไปก็จะกลายเป็น จับล็อก เหมือนบ่ออื่นๆแล้วครับ เราก็เลยจะไป เก็บภาพบรรยากาศ เป็นที่ระลึกเห็นรอบหนึ่ง ช่วงนี้ฝนตกครับ ที่เชียงใหม่ ตกหนักมาก สองสาม วันที่ผ่านมาผมบอกว่าสถานการณ์ที่บ่อจะเป็นอย่างไรนะครับ น้ำขึ้นก็ ก็ น่ากลัวเหมือนกันเนอะ ถ้าน้ำขึ้นมานี่ป่าก็จะเงียบๆหน่อย จะเป็นจะได้นั้นเดี๋ยวก็ ไปพอด้วยกันครับ น่าจะม่วนอยู่นะ ปล่อยป่าละไว้เป็นอาทิตย์ละ ไป ไปด้วยกัน ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะครับ ดูโปรหลายๆท่านเปิ้นมาเจ้ากันนะครับ อ๋อ โปรโด่งเบอร์เบอร์
สวัสดีครับพบกับผมลองลี่
โอ้โห
พี เอ ดี สายหลังนะครับผม
เอ่อ อยากโดนช้อนแกงอ่ะ
สวัสดีครับ
ดูนะครับ
มาได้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 
เดี๋ยวนี้นะลองจะพาน้าน้ามาวิ่งนะสัมผัสใหม่แห่งการตกปลานะครับ
ก่อนนะครับ
แล้วเชือกมีไหน
มีแน่นอน มีคนสไลเดอร์แน่นอนครับผม
โอ้ ดูนะครับ เขาจะปากันมาล่นแต่หนทางนี่โฟวินขนาด จะเป็นเรื่องก่อนเนี่ย นี่นะครับ ดูขอบบ่อตอนนี้ปกติแต่งขอบบ่อนะครับ แต่งขอบบ่อเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วมีไหนหรอก นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับแต่งขอบบ่อสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้เปื้อนๆพอนะครับว่าการล่นแมตช์ สุดท้ายของบ่อนี่จะเป็นจะได้กัน
เอาพร้อมไปเลยครับผม
อันนี้เกิดไผ่ครับ อันเกิดไผ่ครับผม
ไข่พี่เอาแต่ครับ
อันนี้เกิดไผ่ครับปิ๊กมาตัวนะครับโอ้
ตายละตายละอี้ตายกันเนาะ
โอ
เกือบเลิกโลน้เกือบเดี๋ยวเนี่ย
โลดเลื่อนเกิบจะบอกเอาอ่ะโอ้ตายแล้วเกิบดำโอ้ โอ้ <laughs> บ่มีไฮเต้านะครับแต่มีคนลืมเกิบ ม่วนอยู่ครับม่วนอยู่ครับถือว่าม่วนอยู่ แมต แมตส่งท้ายก่อนที่จะกลายเป็นจับล็อกนะครับ โอ้ป้าใจเสียรักกลับมาครับ น้าจริงกลับมาครับไหนมงเก่าพวกอะโลดว่า
ตันเบิ้ล
อ๋อประธานเหรอ
โม่ไหนก็นั่งละเอาเนี่ย
แมตส่งท้ายครับแมตส่งท้าย ตอนนี้ก็ ล่นตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หนแตงก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ น่าจะบ่มีไข่เต้าเนาะ แต่ก็มีแค่ขี้เปิดกันครับย่ำขี้เปิดเสด็จใส่กัน เดี๋ยวผมไปตั้งครัวกันนะครับไปโดยมาเลย ตอนนี้เราก็จะผสมอาหารนะครับ จะเป็นอาหารที่ จะเป็น ไฮเกรดนะครับ วันนี้จะจอมแบบผงผมจะลงไม่ตายเบานะครับ ไม่ตายอ่อน จะจอมแบบผงครับ
อ่าอีกระต่ายก็ ตั้งฝุ่นเตื้อ
หมอตา เบาครับเบา บ่อนี้ที่ถึงอันนะ อืม ปลาน้อยอ่ะ
นี่สองเจ็ดไรเนาะ
ตกตามดีกะ
โอ้ยเนี่ยมันกินก็จุ่มเลย
โอ้เติงอยู่เนอะท่านนี้นะท่านนี้ก็ไปเติงเนอะ
<laughs>
โอ้นี่มันสาวกช่วยชิงจังเนี่ยเนี่ยเนี่ยชิงจังหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ยปิมปิมเนี่ยเจ๊
อืม
สายตาเขาอะ
มันจะเคลียร์ลงครับเนี่ย
โอ้ง่ายกว่าที่เนาะ
จริงๆรอมันไหลนะได้แค่เจ็บ รอมาได้กัน แม่นของจริงรอมันไหลอยู่นะไอ้เนอะโมอีนี่มันจะเบาแต่ก็ได้
ตกต่ำหมดอะเนี่ย
ไปแน่
โอ้ปลาตวงเด้อ
เมื่อวันจันทร์ครับข้างสนามบิน
โอ้ซ้ายเด้อซ้ายเด้อซ้ายเด้อ
เออ
โอ้ซ้ายเด้อซ้ายเด้อ ซ้ายเด้อซ้ายไหนเด้อซ้ายไหนเด้อ
ครับ
โอ้แล้วสวิงเขามีไหน
วันจันทร์ ครับ
เฮ้ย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 อย่างวะ
โอ้ปลาตัวเด้อปลาตัวเด้อ
ซ้ายแล้ว
โอ้ก็
นี่นะครับท้ายก็เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับซ้ายลำตัวครับ
เอ้ย
ตะขอสตีลครับตะขอสตีลครับ
บ่มีบ่มีบ่มี
คมเข้มมากครับ
เดี๋ยวหัววักหัววักมานิ้วเดียวก็โดนฮะ
ขอมันคมนะ
นี่นะครับแตกแล้วครับ
เนี่ยมันดีครับ วักซ้ำหายเหรอครับ ไปติ๊กอะ เอาอุ้ยโดนเตะเฮ้ย เบอร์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  เบอร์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 
สหาย Family เยอะแล้วครับสหาย Family เยอะแล้วเด้อ เออ เราเบสสเตลครับซ้ายลำตัว
เบอร์อยู่เนี่ย
สโลแกนนี้ควักตลอด
ปากไม่เข้าเด้าแต่ขี้ข้า
ปถึงบอกแล้วเราเหมาะสำหรับมาวันเท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยน้อง ยืมเลยเหรอที่หน้าจอมไส้
แหละ
ยืมก่อนที่หน้าจอมไส้อะ
โบโบโบ เต็มปาก เอ้ย
มันติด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  มันติด อ่านน่ะ
เกี่ยวมินเนาะ
หาว่าแล้วเบย โดดออก โดนอีกแล้วครับท่านหืม หืมหืม
เต็มปากโบปลาดุกอะ
ปรากฏก่ะ ครับที่ข้างครับ โอ้ อันป่ารู้ว่ามันเหงาหมอ อ๋อ โอ้ดูนะครับของนะเอ๊ะสายบันเทิง ครึ่งเช้านะครับดูโห สาวปลาย นี่ครับ บันเทิงจริงๆครับ ของเปิ้ล ตอนนี้เขาได้ มือ ปาดจิ้นนะครับตอนนี้เขาจะซ่าจิ้นครับโอ้เป้า
ปลาได้กินกินเหรอ
โอ้จอมปลากินซ่าครับวันนี้ม่วนงานเสร็จแล้วกันไปน้องโจน้องโจจะ ซ่า มีดคมอ่ะ นี่นะครับ
สุดยอดเลยครับ
ดู นี่นะครับ
ว่าตัวตัวกันแน่หมด
ตอนนี้เราเปลี่ยนมือซอยแล้วนะครับตะกี้ซอยจิ้น ตอนนี้แปะมือเป็นนักไก่นะครับ เบ็ดเบิร์ดเบาซอยจะใครแล้วครับกับหอมแดง
มามาหาใกล้ครับ
เอา เยี่ยม เด้อ
มือซอยมือซอย
ร้องวอตกปลาเอื้ออาทร
ใส่มาม่าแล้วครับแห้งเยอะ
กินเข้าไป หมอกา อีกาอีกาหมอขนาดนี้วะ
ตอนนี้ซ่าก็ เป็นที่ เรียบร้อยนะครับ โอ้
ซาคามุซาคามุ
นี่ จากฝีมือฝนตกซ่าๆนะครับ ฝนตกบะบะก็ยังซ่าอยู่ ยังซอยจิ้นซอยนี่ นะครับมากินข้าวด้วยกัน นี่นะครับนี่นะครับ เริ่มกินซ่ากันแล้วนะครับทีมงานเหงา
ไทยเลยเดี๋ยวโดนมาแม่นะ เดินดำแม่นะ
ไปแล้วครับรายแรกของเรา โอ้โหยังเป็นกาของเก่าด่ะ
มีธุระมีธุระไปขายต้นไม้อยู่
อ๋อ อ๋อ
ขายต้นไม้ต้นไม้
มาพร้อมวิ่งนะครับเกิบแดงเสื้อแขนกุด
เป็นไง
กระสอบเหีย
นี่เป็นไงนอนมันรับ
อืม เรียบร้อยครับขอให้โชคดีครับ ตอนนี้โปรจริงก็กลับแล้วครับโอ้
พอได้ตัวพอได้ตัว
โอ้แหลมเลยเยี่ยมเลยครับ ตอนนี้ น้าๆก็เก็บครัวกันแล้วนะครับ ห้าโมงแล้ว โอ้นี่กระชังแรกครับ สิบปลาย เดี๋ยวดูกระชังใหญ่ครับ
แค่นี้เยอะอยู่
นี่แล้วแกนี้แล้วครับ เนี่ยมันมะลูน
ครับมันลูนครับมามันลูนครับ
โอ้ขนาดมันมะลูนนี่นักหรอผมนะ โอ
นี่ค่ะ
้ ก็
เออ
นี่นะครับ สาวพลายสามสิบ ไอ้น้องเสื้อเขียวขึ้นแหละ
ไอ้โจ้ขึ้นมาดู
โอ้ก็เพื่อจะ
เดี๋ยวเอากล้องก่อน
นี่ของน้องโจนะครับน้องโจก็สิบพลายโอ
ได้ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลถ่ายแก้วไว้ลงเพจ ไอ้โจ้ก็ได้อยู่หรอ้
ได้ทุกคนนะครับ
ไอ้ผมถ่ายหน่อยครับผม
ครับครับ
นี่นะครับ
มันย้อนแสงเออได้ค่ะ
โม่งเด็ดนะครับ หน้าห้องน้ำนะครับ นี่นะครับโอ้ได้กันทุกคนครับ
ห้องน้ำนะครับอีก
คนที่ไม่ได้ก็นั่งให้ไปนะครับ ตอนนี้ก็เกิดการระทึกขวัญนะครับ เออยูรถขำนะครับ แต่เจ้ามาเจ้าไปหน่อยนะครับ รถเกือบตกน้ำเหมือง รถน้องเจนะครับ
ได้ฝานักมันห้อยอ่ะเลยได้
แล้วก็เดินหน้าแหม ให้มันขำ
ถอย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 อีกก่อนก็ได้ครับ
นี่นะครับนี่นะครับพี่น้องก็ช่วยกันยูนะครับ
เออล้อหลังจะลงไปเนี่ย
หักหักออกหน้าเลย ลองหักออกหน้าเลยหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายเออเดี๋ยวยูหลังเฮ้อเดี๋ยวยูหลังเฮ้อ
เดินหน้าเลย
เอาขึ้นโฮม
เรียบร้อย โอเคให้พาละ
แล้วก็แล้วก็ปุ้งใส่ครูสกุลเห็นเนอะ ตอนนี้เขาก็ เก็บของไปที่เรียบร้อยนะครับ ดูแต่ละคนได้ป่านี่หืม สิบปลายสิบปลาย เป็นตัดล่นแต่เจ้านากา เตียวกับพุดก้นเนี่ยครับวันนี้โอ้ตายแล้ว นี่นะครับโซนนี้วันนี้กินมาก นี่นะครับส่วนของผมนี่ครับ ปอได้ครับ ได้กี่ตัวเนี่ย ได้หกตัวครับของผมวันนี้ ถือว่ารอดตายอยู่ สายใหญ่ได้สามตัว ตอนนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วครับกำลังเดินทางกลับ ส่วนวันนี้ ป่ากินเป็นตี้ครับ เอ่อกินเป็นโซน แล้วก็กินระยะใกล้ๆครับจะมีช่วงน้ำเดือดอยู่แต่เดือดบ่ทั่วบ่อครับบางตี้ก็บ่ได้บางคนก็ปามครับ ส่วนวันนี้ก็ไล่ระยะเอาครับผมย้ายตี้ไปใกล้ๆเขาแล้วก็ออกระยะสามหกก็ยังพอได้อยู่ครับห้าหกตัวแต่ช่วงเช้านี่ ปามเลยครับบัดดิ้นเลยที่ผมนั่งกันนะ ห้าหกคนเรียงกันนี่ เหนื่อยมากแต่ก็ ก็ถือว่าม่วนอยู่ครับเปิ้นได้เนาะแต่เฮาบัดจับบัดได้ ก็ได้ได้ได้รับชมบรรยากาศในการ วิ่งเอาตี้ อาจจะเป็น แมตช์สุดท้ายของบอลแล้วครับที่จะล่นนะเพราะว่า ครั้งหน้าก็จะเป็นจับล็อกแล้วครับแล้วก็จะ รับจำกัดสายด้วยต้องติดตามในเพจนะครับ ก็จะปล่อยป่าแล้วก็ ปล่อยป่าน่าจะ กลางๆสัปดาห์ครับแล้วก็วันเสาร์ก็จะ เปิดมาวันแต่ต้องรอดูสถานการณ์ทำกรรมครับแต่น่าจะเริ่มแล้วครับเริ่มเปิดประกาศว่าจะเริ่ม อาทิตย์หน้า ส่วนอาทิตย์นี้ก็ ก็ได้กันเยอะอยู่ครับป่าก็เหลือเยอะอยู่ ก็ผมก็ ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ผมกันนะครับจะไปลืมกดติดตามผมนะครับ ตีนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าเขาจะไปไหนก็ติดตามผมกันนะครับขอบคุณครับผม
เออ รับบนอน แจ๋ว ทำให้เหรอ ไปตีกัน เอา อุ้ย เนี่ยปิมปิมเนี่ยเจ๊ สายตาเขาอะ ตกตามหมดอะไปเลยอะ
ไปเลย